เก็บหน่อไม้ฝรั่งเบิ่งในพี่น้องเบิ่งในนี่ นี่หนอหนึ่งอุ้ยสองหนอโอ้ยนั่นหนอหนึ่งโอ้ยนี่หนอหนึ่ง โอ้พี่หนอนั่งดินพี่น้อง อันนี้กำลังจูมูออกมาอันนี้หนอขาวๆโอ้เป็นตะนาย งามเป็นตะนายพี่น้องนี่หลายๆนี่จุปูจิปิอยู่นี่แม่นเบิด นี่กับแม่นจ้ะพี่น้องนี่โอ้ยสิได้เก็บมื้อนี้ละ นี่นี่หนอนี่ล่ะสิได้กินมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บไปกินเนาะจ้ะประมาณจัก นั่นละได้เท่าไรเก่าเท่านั้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บกันจ้ะ ลมพัดว่อยๆหนาวดินเปียกๆฝนตกวัง อ่าสามสี่มื้อนี่เนาะจ้ะ เมื่อวานนี่ก็ตกเนาะ เริ่มตกได้สี่ห้ามื้อแล้วก็ตกมาเรื่อยๆมีมื้อนี้ล่ะมีลมบ่ตกฝนหยุด ไคแน่จ้ะสวนก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเวลาฝนตกอีกจักหน่อยแล้วก็หญ้าขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็สิได้มาเฮ็ดหุ่นเฮ็ดห้อยมื้อนี้สิพามาเก็บหน่อไม้ฝรั่งเนาะจ้ะ เป็นปีที่สองแล้วที่ปลูกเนาะมาเบิ่งต้นของเขาเนาะ นี่เห็นบ่จ้ะมันสูงแล้วมันยาวแล้วเนาะ บ่ได้ลงสวนจักเทื่อเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อใหญ่ๆเนาะจ้ะปลูกอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออสิบแถวเนาะจ้ะ ปลูกอยู่สิบแถว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อมุกๆเนาะจ้ะนี่จ้ะหน่อนี่ยางงามจ้ะมุกงามแท้ๆเนาะ ถ้าใกล้ๆถ้าใกล้ๆเบิ่งแหน่ สวยๆพี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวสิมาให้มันยาวจักหน่อยก่อนตรงนี้สิเก็บไปกินเนาะ นี่ก็เป็นอีกสองแถวเนาะจ้ะ อันนี้สิปลูกที่หลังหมู่ต้นก็สิน้อยแหน่จักหน่อยเนาะ ใบเขาก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะทุกคนนี่ใบเขาเป็นจังซี่เนาะ นี่แปลงนี่สองแถวนี่สมบูรณ์คักจ้ะก็มีแนวมากินอยู่ได้จ้ะเห็นบ่ มาจิกกินสิเป็นนกหรือสิเป็นหอยทากก็บ่รู้จ้ะมาจิกกินก่อนเฮาแล้วพี่น้อง บ่ได้กินดอกข่อยบาดนี่ มันสูงมันยาวไวๆจ้ะ เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวสิมาเก็บจักสองสามหน่อไปกินเนาะ นี่ตัวนี้ก็กำลังกินจ้ะกำลังน่ากินแต่ก็มีหยังมากัดแล้วเนาะ เบิ่งเนี่ย อันนี้ก็น่าสิกินได้คือกันเนาะของยาวในจักหน่อยเนาะจ้ะ นี่นี่ใบของเขาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง นี่นี่ใบของเขาสิ อันนี้มันยังใบ มันยังบ่เป็นใบออกมาดีเนาะมันกำลังตุ่มๆเนาะใบ กำลังสิผลิออกมาเนาะจ้ะพี่น้อง มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะช่วงนี้เนาะ ซึ่งสิออกหน่ออันที่มีหน่อก็ต้องออกหน่ออันนี้มีดอกก็ต้องออกดอกช่วงนี้เนาะจ้ะ เบิ่งนี่นี่ ปีปีหน้าพุ่นละจังสิได้กินหลายเนาะจ้ะปีนี้ก็ ไปกินแค่พอหอมปากหอมคอก่อนเนาะจ้ะเนาะ มันก็จะสวน เตรียมโตไว้ถ้าปลูกแล้วมันฝรั่งก็ปลูกแล้วถั่วลันเตาก็ปลูกแล้วหอมกระเทียมก็ปลูกแล้วจ้ะทุกคน แต่สิพาไปเบิ่งอันดอกเชอรี่เนาะ กำลังสิบานจ้ะดอกเชอรี่ งามงามจ้ะพี่น้อง ดอกเชอรี่ สวยๆเห็นไหมจ้ะ ขาวสว่างสวย สวยอีหลี นี่จ้ะหน่อไม้ฝรั่งเดี๋ยวเราสิเก็บเนาะ นี่ออกบักอย่างหลายหน่อจ้ะนี่ เงาหนึ่งออกหลายหน่อสิได้กินหลายอยู่ดอกจ้ะปีหน้า ปีนี้ก็สิได้กินหลายอยู่จ้ะเฮาคูนดินให้เขาเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเดือนมีนาเฮามาคูนดินให้เขาแล้วเบิ่งเนี่ย เป็นคู่คือมันคู่มันแจวนี่หน่อเนี่ยมื้ออื่นก็คงสิกินได้เนาะสองหน่อนี่เนาะ แต่ตัดไปตอนนี้ก็พอได้อยู่จ้ะมันสิเป็นหน่อนั่งดินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะขึ้นตุ๊ปูติปิ นี่แม่นเบิดจ้ะพี่น้องนี่แม่นเบิด นี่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 ก็แม่นพี่น้องนี่โอ้ย สีสวยๆยามเป็นพลขึ้นมาจากดินเนาะ นี่อันนี้เสียไปกินมื้อนี้ล่ะ เสียไปกินมื้อนี้ล่ะมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็พ่นมาแล้วเนาะจ้ะนี่โอ้ยกำลังงามเนาะจ้ะ นี่อีกสองหน่อจ้ะนี่ เออ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่พี่น้องออกสี่หาหน่ออยู่เด้จ้ะ อยากเอาไปกินก็กินได้อยู่จ้ะหน่อน้อยๆก็ได้ นี่ก็แม่นจ้ะนี่โอ้ย สะออนหลายพี่น้อง นี่เด้ นี่เด้ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เอาเบิ่งโยกโยกเบิ่งกันจังหน่อยหอดใส เป็นปีแรกที่เก็บนะจ้ะโอ้ยยังแข็งแข็งอยู่จ้ะ นี่ตัดประมาณนี้เนาะ นั่นเห็นบ่พี่น้อง ได้กินแล้วเนาะ ชัดบ่ นี่นี่ ได้แล้วหน่อหนึ่งเนาะจ้ะบัดนี้ นี่หน่อน้อยๆนี่จักหน่อยเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่ ตัดได้แล้วหน่อหนึ่งเนาะ นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง สีแก่ๆในจักหน่อยเนาะ นี่ได้แล้วเนาะจ้ะ ได้สามหน่อแล้ว นี่นี่อันนี้ก็ยาวเติบอยู่เนาะจ้ะพี่น้องสิตัด ตัดซ้ำนี่ นี่เห็นบ่จ้ะ นี่เอาไปกินเนาะ ได้ได้สี่หน่อแล้วพี่น้องได้สี่หน่อแล้ว ไปไปเอาอีกแปลงหนึง นั่นสิไปตัดสองหน่อนั่นนะจ้ะ ได้แล้วจ้ะ แค่นี้ก็ได้เวลาหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ เห็นบ่ ตัวนี้ยาวแล้วเราสิหักเอาซื่อๆนี่ล่ะเนาะจ้ะ หักเอาคือหน่อไม้อันหน่อไม้ฝรั่งป่าเนาะ นี่ก็พอกินได้เนาะจ้ะนี่ บ่ให้ขึ้นหลายต้นเนาะจ้ะเดี๋ยวมันสิเป็นขี้ไว้เนาะ นี่จ้ะบ่เอาไว้เอาบ่เอาไว้หลายเนาะจ้ะต้นเนาะ เด็ดเอาไปกินเนาะจ้ะ นี่ ไปลวกกินน้ำพริก นี่แม่นเบิดนะจ้ะพี่น้องนะ ไปกินให้เบิดเลย นี่ เก็บไปโลดจ้ะ สิแก่ทิ้งเนาะ นี่จ้ะ อ่อนๆเด็ดเอาไปโลดเบิ่ง กินได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ มันสิเอาไปลวกกินกับน้ำพริกเนาะ นี่ เอาไว้หลายมันจะเป็นขี้ซื่อๆดอกพี่น้อง ท่านนี่ก็อิ่มแล้วกินผู้เดียวไหม ค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่ล่ะ กินคนเดียวเนาะ แต่มีหลายๆเพิ่นก็สิกินน้ำอยู่ <laughs> กินคนเดียวเอาซ้ำนี่ล่ะจ้ะ เสียไปทอดใส่ไข่หรือว่าเสียไปผัดใส่หมูก็ได้จานหนึ่งอยู่จ้ะ ปีหน้าจังสิได้กินหลาย นี่ทยอยกินได้แต่ที่ละซ้ำนี่จ้ะ นอมุกๆนั่นเดี๋ยวทยอยมาเบิ่งเอาเนาะจ้ะฝนตกแล้วแฮ่งสิออกหลายเนาะจ้ะตอนนี้ดินกำลังสุ่มเปียก ไปถึงโคนของเขาเนาะ เดี๋ยวกะ สิมาเก็บให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ ตอนนี้สิไปฝังขยะเปียกก่อนจ้ะ นี่เป็นขยะเปียกเนาะจ้ะ ที่เป็นเปลือกกล้วยเปลือกส้ม เปลือกผลไม้เขาสิไปฝังเฮ็ดปุ๋ยเนาะเขาก็สิมาฝังเอ่อขยะเปียกใส่ ดินไว้เนาะจ้ะกบไว้เฮาไว้เฮ็ดปุ๋ยเนาะ นอกจากขยะเปียกก็มีเปลือกกล้วย เปลือกส้มเปลือกกีวีเนาะเปลือกผลไม้ทุกอย่างพวกผักหัวหอมกระเทียมปอกใส่นี่เขาสิมาฝังใส่ดินไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะจ้ะ ฝังเป็นแถวเป็นแนวไป เขาก็สิกบดินเนาะบัดนี้ เปลือกกุ้งเปลือกไข่มีแต่สารอาหารพืชผักทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่เขาย่อยสลายง่ายเนาะจ้ะเนาะมีแต่เปลือกแบบ อุ่มน้ำไหมจ้ะเปลือกมันเห็นแบบน้ำน้ำแบบเปลือกกล้วยเปลือกมะนาวจ้ะ พอเขาย่อยสลายจังหน่อยก็เอาพลั่ว กบไปจังซี่เอาพลั่วสับ ให้เขาชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ นี่แหละ อบไว้แบบนี้พี่น้อง จักเดือนเขาก็เปื่อยแล้ว ยิ่งหนาร้อนยิ่งอบอ้าวของสีโอ้ยเปื่อยไว้จ้ะ ไปใส่งานเร็ว เปลือกสับปะรดอหย่างพวกนี้เอามาฝังอยู่เบิดเลยเนาะ นี่ก็เสร็จแล้วจ้ะบัดนี้ก็กลับบ้านบัดนี้สิไปไล่สดเนาะบัดนี้ สิไปไล่สดพี่น้องบัดนี้